แบบถ้าเกิดว่ามีผู้มาโอ้มาลมมาคุยแนวนี้นะ เจ้าก็จะคุยอยู่บ่
บอกได้ไหมเราอยากคุยอยู่
ก็อยากคุยอยู่
แต่เพิ่นบ่ตีถูกตียากเนาะ
คันว่าเพิ่นบ่ติทุกข์ติยากก็ได้คือกัน
อ๋อ ก็อยากคุยอยากลมเนาะ
โดย
คันแนว่าเพิ่น บ่ติว่าเฮาทุกข์ยากปากหมองนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ที่ว่าเฮาจน
FC ฮักแพงเบิร์ดสุผู้สุคนเบิร์ดสุหม่องสุบอนนะพี่น้องเด้อเนาะเปิดภาพมาเห็นเสื้อผ้าตากกันยังยายอยู่ซั่นดอก มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ที่ย่างไปนี่ก็คือ พ่อเฒ่าสาวพรเนาะ สาวพรแม่ฮ้างลูกสองแหละ ที่จริงเราก็บ่ได้เข้ามาหาสาวพรดอกมื้อนี้เราเข้ามาหาสาวปานพี่น้องเอ้ยแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะผู้นี้แหละสาวปานโดยสบายดีสาวปาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
โดยสบายดี เอาดังๆเด้อเจ้าหาเด้อ
โดย
มานั่งนำลูกเจ้าพี่ <coughs> อันนี้ก็คือสาวปานเนาะ ที่ว่าเฮาเคยเข้ามานำเสนอเคสของอัน ลาวนี่สองเทื่อแล้วเนาะ โดยสบายดีแม่
โดยลูกสบายดีผู้
อันนี้คือแม่เพิ่นเนาะ
คนเด้อ
โดยอันนี้ก็คือลูกชาย
เจ้า
ได้จักปีก็2ปีบ่
4 ปี
4ปีพี่น้องเอ้ย ว่าผัวปาไปตั้งแต่
ยัง
ลูกน่ะได้6เดือนออกมาได้6 เดือนเนาะ
โดย โดย
ไปยังก่อผัวจังปานน่ะ
สาเหตุบ่
โดยสาเหตุ
บอกอย่างนี้
เพิ่น
เว้ามาโลด
ขี้คร้านเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอย
โดยพอ
แล้วเพิ่นก็เที่ยวเมื่อแต่หาพ่อหาแม่เพิ่นบ่อยากอยู่นำเฮาหั้น
สูบยาบ้า
โอ
นะ
้
เพิ่นบ่ค่อยอยากอยู่ใกล้อยู่นำเฮา
โดย
ยัง เฮ็ดเวียกก็อยากไปเฮ็ดอยู่นำพ่อนำแม่หลายกว่าเฮ็ดนำเฮาหั้น
คล้ายๆ คือบ่ขอมือเฮือนเลยคันแนวนั้นเนาะ
เพิ่นบ่ขอเมือเรือน
โดยคล้ายๆเอามาสู่นี่นะพี่น้อง
โดย
แล้วมาสู่ลูกสู่เมียแหละเที่ยวเมื่อแต่เฮือนหาพ่อหาแม่นี่เนาะ บ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขี้คร้านตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนหลายคนก็ถามมาว่าเป็นหยังจังเลิกจังลากันหั้นนะ เนาะ
โดย
FC บางคนเพิ่นก็อยากรู้
โดย
เนาะก็คือตอนนี้น่ะ สาวพรกับแม่นี่มาอาศัยที่ อาศัยเฮือนของป้าเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดยแม่นะ
ป้าก็คือ
เอื้อยของแม่
เอื้อยของแม่นี่แหละของแม่สาวปานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าซั่นซะนี่แหละคือบ่อนหลับบ่อนนอนซุเพิ่นก็นอนอยู่ในนอกนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
เป็นไดหนาวอยู่บ่นอนกลางคืน
ธรรมดา <laughs> ก็บ่ได้หนาวแล้วเนาะยามร้อนมันก็ร้อนแน่แหละ
ห นาว หนาวจนนั่นน้ำไหลออกพู้นบ่
โดย
หนาวจนน้ำไหลออก
หนาว แต่เดือนสี่เดือนห้านี่มันก็บ่หนาวเลยเนาะ
โอ้นอนอยู่นี่บ่ได้มีพัดลมเป่าเลยเนาะ
บ่มี
บ่มี
<coughs>
แม่ยังเกาะ
ทองพูน
แม่ทองพูนเจ้าเข้าศีลธรรมนำบ่
โดย เข้าชินธรรมแหละ
โอ้เข้าศีลธรรมเนาะ
ศาสนาพุทธเนี่ยลูก
โดยบ่แบบว่าเข้าธรรมหยอดนะบ่ได้เข้าบ่
บ่ขนอนบ่ได้เข้า
อ๋อ <coughs> ก็คือเฮาเข้ามามื้อนี้ก็ สิมาเป็น สะพานบุญในทางอ้ายใหญ่ใจดีหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
ที่ว่าเพิ่น มีจุดประสงค์อะไรพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาช่วยเหลือสาวปานเนาะ
โดย เจ้า
โดย
เป็นจำนวนเงินก็ บ่น้อยแล้วก็บ่หลายบ่หลายแล้วก็บ่น้อยอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มันก็หลายสำหรับมัน เฮาที่ว่าคน ลำบากกะกรรมเนาะหาเช้ากินค่ำคือตอนนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเลยบ่นี่
โดย
บ่มีเวียกแล้วลูก
บ่มีเวียกให้เฮ็ดเลย
บ่มีเวียกให้เฮ็ดเลยว่าซั่น มีแต่ อายุกินข้าวไปวันๆเนาะเอาง่ายๆซะ
โดย
โดย
อยู่กินข้าวไปวันๆ
ข้าวสิกินแล้วมีอยู่บ่อยู่กินข้าวไปวันๆนี่ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ดี
บ่ได้มีแล้ว
บ่ได้มีแล้วอ้ายเอ้ย
ไปขาดเคินๆนี่แล้ว
เนาะ
โดย
โดย
ว่าง่ายๆซะ ข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อนะอันสองแม่ลูกนี่นะ
เจ้าถูกแล้ว
โดย
ของบ่มีอิหยังเลยเด้
โดยไว้ลูกนะ
ดินตอนหนึ่งเป็นของเจ้าของยังบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
อยู่ซื่อๆบ่มี
ไร่นาตากะเฮือนซานลานแป้นก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย คือชีวิตชาวปานตอนนี้นะแต่ละมื้อแต่ละวันนะ เพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดหยังไปหาหยังเฮ็ดหยัง
ไปไว้ไปกินค่อยๆไปเอา
เนี่ยนะ
บ่มีแล้วบ่มีงานซ้ำ
บ่มีงานแล้ว หมดหางาน
บ่ได้มีรายได้พี่ซังเนาะ
บ่มี
บ่บ่มี
อะไรเฮาจังอยากฝากแล้วก็วอนทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ให้เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็เมตตา
โดย
ครอบครัวสาวปานกับแม่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ชีวิตนี่ลำบากอีหลี คือแม่นี่ก็บ่สบายอีกป่วย
โดย
ไข้แน่แล้วบ่เจ้าน่ะ
บ่ได้ไข้แล้วมีแต่นอนกับนอนแหละ
บ่ เป็นมาไข้หลังตายซะบ่
เจ้า
โดย
ไข้หลังตาย
เป็นเบาหวานพร้อม
มาไข้หลังตายภาษาไทยเอิ้นว่าไตวายเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเว้านะ
นั่นแหละแม่น
ภาษาไทยเอิ้นไตวาย
โดย
โดย อยู่ที่เนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทางต่างประเทศเพิ่นแหละ เพิ่นชื่อว่าไอ้จอน สุแก้วเนาะ
โอ้
โดย
ฝากเงินมาช่วยเหลือ
เจ้า
เจ้านี่แหละพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ซื้อยูซื้อยา เนาะ
โดย
400,000 400,000 กีบพี่น้องเอ้ย
โอ้
โดย
อ่ะสาวปาน
โดยเนาะ สาธุ บุญคำบุญชูเด้
หมกขอบใจหลายๆเพิ่นผู้ช่วยเหลือก็ให้ผู้อยู่ดีมีแรงเด้
อสิ เพิ่นผู้ช่วยเหลือก็ให้เพิ่นมีอายุ เข้มแข็งขึ้นอีกต่อไป
อ
ให้มีแต่รายได้รายดีเพิ่นก็ดีเพิ่นโชคเพิ่นมานเพิ่นร่ำเพิ่นรวยสาธุ
สาวปานจะอายุจักปีก็
24
24 ปี
โดย
24 ปีเด้อพี่น้องเอ้ยที่จริงน่ะอันนี้คือเว้าตามหลักความเป็นจริงแล้วก็ความในใจเลยเนาะ
โดย
เจ้าก็แบบว่าเปิดใจอยู่บ่แบบถ้าเกิดว่ามีผู้มาโอ้มาลมมาคุยแนวนี้นะเจ้าก็จะคุยอยู่บ่
บอกแล้วแม่ลูกอยากคุยอยู่
ก็อยากคุยอยู่
แต่เพิ่นบ่ตีถูกตียากเนาะ
คันว่าเพิ่นบ่ติทุกข์ติยากก็ได้คือกัน
อ๋อ ก็อยากคุยอยากลมเนาะ
โดย
คะแนนว่าเพิ่นบ่ติว่าเราทุกข์ยากปากหมองนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ติว่าเราจนว่าซั่นซะ
โดย
นั่นแหละถึกแหละ
ไอ้ เจ้าเล่นเฟซอยู่
บ่ได้เล่น
มีแต่เบอร์โทรอย่างเดียวบ่
โทรศัพท์ก็บ่มีนะลูกโทรศัพท์ก็ห่างๆ
โทรศัพท์ก็ ใช้มันบ่อยากได้หยังล่ะอ้าย
อ๋อโทรศัพท์ก็สิตาย
บ่ได้มีโทรศัพท์ โดย
เอามาเบิ่งนี่ถ้าลูก
เอาเบิ่งดูครับโทรศัพท์มันเป็นพิสัง
จับเบิ่งดู
เด้
<laughs> เละ
ขอว่าสิขอเบอร์อ่ะยกเบิ่งโลดยกขึ้นกดเบิ่งดูจอมันน่ะ
จดได้หากมันสัมผัสบ่อยากได้หยังแล้ว
อ๋อ
มันเท่มันแหละ
มันเพ
ไม่
มันเพชรมันลาย
บ่เพได้หน้า
เบิ่ง
ก็บ่ได้นะลูก
จอแตกเบิดแหละเนาะ
กด
แตก
โดย
เท่านี้กดเท่านี้
บ่แล้ว
แล้วเบอร์โทรน่ะมีอยู่บ่
นี่ลูกอ้ายลุงลูก
มี
กดเท่านี้
ฮะ
มี
เบอร์อิหยัง
กดเท่านี้กดเท่านี้
เพอมี เพิ่นขอมีคนเพิ่นขออยู่แต่เราบ่ได้เอาเบอร์ไปพี่น้องเอ้ยมื้อก่อนนี่
กดเท่านี้
อ๋อ
เลยบ่ได้เอาเบอร์ไปก็เลยบ่ฮู้ว่าเบอร์พี่สังสงกรานต์ไปเล่นอยู่ไสสงกรานต์น่ะไป
จ้า
เล่นแถวบ้านนี่แหละ
เล่นไสนำเขาอยู่บ่ ฮะ
เล่นในบ้านนี่
อ๋อมีแต่อยู่ในบ้านบ่
กดเท่านี้
โดย
นึกว่าไปเล่นไปหัวข้างนอกนำเขาบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
กดเท่านี้มา
เบิ่งแม่เบิ่งเบอร์ก่อน
อย่าพาเฮ็ดลูก
เลิกแต่มื้อใดนี่สงกรานต์ในบ้านนี่
เฮาเบิ่งหมดเป็ดเด้อ
ก็บ่รู้คือกันเขาว่า10 มื้อแต่นี่ก็
แม่เฮาเบิ่งหมดเป็ด
จักมื้อ
ฮะ
เด้อ
เขาว่า10มื้อเขาบ่ได้ลิ้น
10มื้อพู้
อืม
ปัดโธ่
หักบิดแต่มื้อนี้ต่อไปแล้วเด้
สงกรานต์นี่ได้ฮอด10มื้อพอดีในบ้านนี่พิลึกแท้
โอ้
อันนี้หักโทรเข้ามาได้อยู่เนาะ
โดย
ได้อยู่แย่ลูก
ตอดออกแม่
ให้สิทอดเจ้าก็ได้
253เลยเนาะ
โดยมันกดหน่อย
นั่งอยู่ที่ลูกล่ะ
เมื่อยอยู่บ่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่เมื่อยอยู่บ่ท้ออยู่บ่
นี่
เมื่อยคือกัน
คิดว่าสิเอาแนวใด คิดว่าสิเอาแนวใดกับชีวิตนี่
ท้อคือกัน
โอ้ย
เจ้าคิดว่า
หากก็ต้องสู้
โดยเจ้าคิดว่าเจ้าสิเอาแนวใดกับชีวิตเจ้า
อันนี้ก็
สิเริ่มต้นว่าสิเริ่มต้นจากไสสิเอาจั่งใดก่อน
ยังบ่
ตั้งเป้าหมายยังไว้อยู่บ่ มีเป้าหมายยังไว้อยู่บ่
บ่มี
ก็บ่มีแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดตอนนี้ยังบ่ฮู้เลยเป้าหมายนี่ก็มันถือว่าตันแห้งอะไรช่วง
คิดมองบ่เข้าเลย
โดย
เบิ่ง TikTok
อันนี้ก็เป็น
แม่เบิ่ง
ละสาวของสาวพรพี่น้อง คือสาวพรนี่มีศักดิ์เป็นละสาวเนาะ
โดย
ละสาวของสาวพรแม่ฮ้างลูกสองนั่นแหละ เพราะว่าอยู่ในเฮือนของอันแม่เฒ่าสาวพรหรือว่าแม่ตู้เพิ่นนั่นแหละ
โดย
ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือที่จริงก็เป็นคนสะหวันนะเขตคือกันนี่แหละวะเจ้าก็ดีเนาะ
โดย
แขวงหยังเกาะเมืองไหม
เมืองท่าวังทอง
เมืองท่าวังทองเนาะ
แขวงสะหวันนะเขต
โดยคือที่จริงก็อยู่แขวงเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราอยู่เมืองท่าวังทอง
โดย
อยู่พุ่นก็อาศัยอยู่กับอัน
กับอ้ายกับพี่นาง
เฮือนนั่นลูกไผ่กับลูกชาย
โดย
โดย
เฮือนหลังน่ะเป็นเฮือนของลูกไผ่ลูกชายเลยบ่
แม่นของเขาของพ่อของแม่เขาให้เขาเฮ็ด
บ่แล้วนึกว่าเป็นอันน้ำผักน้ำแห้งของลูกไผ่กับลูกชายเจ้าหั่น
นั่นแหละแม่น
อ๋อ
น้ำผักน้ำแห้งกับแม่น
โอ้แล้วพ่อแม่เขาทางนั้นเขาซอยนำ
โดย
เขาช่วยลูกเขานะ
โอ้พ่อแม่เมียซอยนำ
แต่แม่ลูกนี่บ่มีสิทธิ์เกี่ยวกับเขา
โดยก็แม่นนั่นแหละ
เออของเขาหมด
ก็แม่นนั่นแหละของอันแบบว่าทั้งพ่อแม่ของเมียน่ะของลูกไผ่น่ะเพิ่นซอยนำเด้
โดย
จังได้ส่ำนั้นว่าซั่นซะ
แม่นเพิ่นช่วยนำ
แม่นมันบ่เป็นอันสิทธิ์ของสองคนน่ะ
แม่น
โดย
โดยตรงเนาะ
โดย
คันแน่ว่าเป็นสิทธิ์ของลูกอันชายเจ้ากับลูกไผ่นี่ยังว่าแบบว่าคันว่าผัวนี่ยังให้แม่กับน้องอยู่นำนี่ก็ยังแบบว่าเว้าได้อยู่หั่นนะ
แม่
อันนี้บัตรของอันตาดองในดองเจ้าอะนะนำนี่มันก็เลย
โดยแม่น
มันก็เลยอยู่ลำบากแน่
แม่นมันเลยอยู่ยากพี่น้องเอ้ย
ของเขา
โดยฉะนั้นครับขับใจเนาะ
โดย
ขับใจว่าซั่นนะมันอยู่ยากพี่น้องเอ้ยขับใจขับที่มันอยู่ได้ขับใจแล้วมันอยู่ยาก
แม่น
เงิน
อาศัยบ่มีบ่อนอาศัยแล้วนะลูกว่าแล้วก็ดีบ่มีบ่อนพึ่งเลย
เอื้อยเจ้าบ่มีดินดอนตอนหญ้าพอสิแบ่งสิปันให้น้องได้อยู่เนี่ยบ่
เขาให้ลูกเขาหมด
เออบ่มีเนาะแล้วก็ลูกหลายเนาะ
ลูกหลาย
ลูกหลายหลานหลายเพิ่นก็ดี
แม่ปันให้ลูกให้หลานเบิดในเราก็ดี
เฮ็ดลูก
หอย
อย่าเปิดเพลงได้บ่ครับ
เฮ็ดพระแพงลูก
โอ้เพิ่นก็ปันให้ลูกให้หลานเพิ่นเนาะมันก็เบิดนำดินมันก็
บ่ได้ยิน
มาดินมันก็แคบก็ห้อมแหน่นะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ้านนี่จักสิเป็นจั่งใดที่แรกนะสาวปานก็ว่าจะไปทำงาน
โดย
ไปทำงานบัดแม่บัดสิอยู่กับไผบ้านนี่
โดย
แม่เพิ่นบ่มีบ่อนพึ่งเลยลูกเอ้ย
โดย ไปบัดเจ้าบ่ต้องได้ปาลูกนี่ไว้อีกนี่นะ
โดย
อันน่ะพอดีเป็นภาระอีกแม่ก็บ่มีบ่อนเพิ่งบ่อนนั้นอาศัยอีกเนาะ
โดย
เพิ่งแต่ผู้เดียวนี่แหละ
โดยมันก็เลยตื้อไปเบิดตอนนี้นะเนาะ
โดย
คันสิไปบัดพะวงหน้าพะวงหลังไปบัดที่แม่ป้าแม่บ่มีผู้เบิ่งแม่
โดย
นั่นน่ะ ก็เลยจักสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่นตอนนี้
บ่มี
ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสงสารเราเราก็อยากเปิดใจอยู่อยากโอ้อยากลมอยากพูดอยากคุยเนาะถ้าเกิดว่ามีพ่อฮ้างพ่อหมายทางใดว่าซั่นซะเนาะพอที่จะเลี้ยงดูปูเสือเพิ่นเบิ่งครอบเบิ่งครัวเพิ่นหั้นนะกับลูกกับแม่นี่แหละพ่อบ่ให้ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ยเนาะสาวปานแล้วก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อพร้อมสิคบสิคุยเนาะถ้าใครสนใจอยากโอ้อยากร่วมนำลาวก็ติดต่อมาทางเฮาแหละเนาะเฮามีเบอร์เราแหละตอนนี้ แต่ว่าเฟซเราบ่มีเนาะ
บ่มี
เฟซบ่มีว่าซั่นมีแต่เบอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแล้วเบอร์โทรศัพท์
โอเคบาดนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกรอบหนึ่งเด้อ
ขอบคุณ
ทั้งอ้ายจอน
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เลย
อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนสงสารเมตตาผู้ขา
โดย
ยากอิหยังก็บ่มี
ถุงสิขาด
เป็นคำผาคำพ้อยลูกก็ดีอาศัยเพื่อนเพิ่น
โดยโดยโดย
เฮ็ดได้ก็บ่ถูกแล้วเนาะเอ้าคิดเอาสำนันก็พอแห้งแล้วผู้ใหญ่
แม่น แม่นแม่นแม่น
พอได้ได้ก็บ่ถูกเฮ็ดได้ก็บ่
อาศัยอยู่นำหมู่มันก็ลำบากใจในจักหน่อยหั้นแหละ
ลำบากสุดเท่านั้นบ่มีคนลำบากเลย
โดย โดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจทั้งอาใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นให้เราเป็นสะพานบุญให้เนาะคือไอ้จอนสุแก้วและทั้งอันรัฐแคลิฟอร์เนียเนาะสหรัฐอเมริกา ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะอวยพรใหม่คลิปหน้าเพิ่นแหละขอให้พระเจ้าอวยพรเจ้าเด้ออ้ายเด้อเนาะไว้พรใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยไปแล้วสำบายดีครับปานสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้งได้แต่นี้ต่อไป